สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเกมปามีดใส่ขอนไม้เดี๋ยวปิด Wi-Fi ก่อน การโฆษณา เพเลย เนื้อ อ่ะจอกดาบแรก เทพเจ้า No do แอ ฮัลโหล พลาดอีกแล้ว โป้งโอ้ยไม่โดน นี่ไง ตรงนี้ พลาดเพียงแค่นิดเดียว เราก็จะพลาดแน่ การ อย่าง โหดร้าย บอสไฟมะนาว น้องนาวครับ น้องนาวครับ เฉียดเพียงแค่นิดเดียว แอะโอ้ยไม่นะ เออ เล่นไหม ดู โอ้โห โลโล ว้าย อ้าวเฮ้ย เฮ้ย มีของขวัญมา อะไรอ่ะ What อ้าวอันนี้แพ็กเกจ VIP มาเปลี่ยนดาบดีกว่า เอาดาบไหนดีนะ เฮ้ย มีดาบ นี่ไง ดาบ นี่ไง ดาบที่โหดร้าย
เอาลูกกอล์ฟด้วยเป็นไร
ดาบที่โหดร้าย ดาบที่โหดร้าย ดาบที่โหดร้ายครับ
ไอ้นี่ แม่ลูก
ดาบที่โหดร้ายก็ดาบที่โหดร้ายครับ ดาบที่มีดวงตาสีมา
ต้น
ชึบ
อะไร
แตก แตก
เอาแตกแล้ว
บอสไฟ เฮ้ย บอสใหม่
แตกแล้วแล้วกูแตกแล้วมันแตกแล้ว
ดูโฆษณาไม่ได้ไม่นะ เอ้ย ลืมเก็บแอปเปิล ต้องเอา boss fight ตัวใหม่ให้ได้เพราะว่าจะได้ดาบใหม่ยังไงล่ะ
ไม่ให้เล่น ไม่ให้เล่นป๋าไม่ให้เล่น
จุบ จุบจุบจุบ
ป๋าไม่ให้เล่น
จุบ จุบ
ป๋าไม่ให้เล่น
จุบ โป้งชุกชุกไง
ป๋าไม่ให้เล่นลูกเด้อ
เฮ้ย เพียงแค่พลาด
เสียงดังแท้เสียงดีแต่
What the fuck dude
ป๋าไม่ให้เล่น
นี่ครับ อุราอุราอุรา
เสียงไม่ป๋าบอกไม่ให้เล่น
อุราอุราอุรา
เออเสียงดีเกิน
อุราอุรา อุราอุรา
ลูกอีแต้ว
อุราอุราเอ๊ะ ตักหน้า
เสียงดีแท้ลูกแต้ว
โอ้ย boss fight ปกติละ
น่าเสียตัวสักที
ดาบมันหายไปไหนหมด
มี แม่ก็บ้านด้วยแล้วนี่
รู้ได้อะไรเนี่ยโอ้แพ็กเกจ VIP ไปอีกแล้ว
มีเสียบมันไปไหนหมด มีเสียบไปไหนหมด
ไม่เก็บเว้ยเต้ไม่เก็บเลย
เอ๊ เวน
เต้ไม่เก็บ
ตอนนั้น เกือบจะได้บอสไฟตู้ไปแล้ว
เต้ไม่เก็บ
โอเค เล่นใหม่ต่อ
เต้เป็นคนไม่เก็บของ
จนกว่าจะได้บอสไฟตัวใหม่นะ
เต้ไม่เก็บของเลย
ไม่นะ
เต้เป็นคนที่ไม่รับผิดชอบ
โอเค โป้งทำไมเอาไปที่บอสไฟวะ
เต้เป็นคนไม่รับผิดชอบ
ไปดูอันนั้นดีกว่า ดูดาบ
เต้เป็นคนไม่รับผิดชอบ
เดี๋ยวนะอันนี้อู้ เราเหรอ
เอ้ ยเจอมาเล่นอีกเว้ยโอ้ย
เรา เหรอ
ปิ้ว
สกิดไหนกันเชียวอ่ะ ปัง
ใครมาส่งคะเต้ เฮเตี้ยเฮเตี้ยไปไหน
มาเลยครับ เอ้ยได้กล่องสมบัติดีกว่า <laughs> มันจะยากสักแค่ไหนกันเชียว
เฮเตี้ยไปไหนคะ
วะ ชิบ ดูเชิงดูเชิงเอ้ยไม่ได้แดกก็ไม่ได้แดก
ไม่โอ้ไม่รู้ไงว่าให้ยายพูด ไม่นะ ชัวร์เปล่าคะ
อันนี้ได้ ไม่ได้แดก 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 ก็ไม่ได้แดก ไม่ได้แดก ไม่ได้แดก ก็เอ้ยไม่ได้แดก ไม่ได้แดกสักทีหนึ่งเชียว Jesus เอ้ยหัวกะโหลกนี่คืออะไรอ่ะ สกินกระเชียวอ่ะ หมุนไปหมุนมาจักจักเก็ต จักเก็ต ไม่จอกแล้ว อีเวนต์พวกนี้มันช่างยากซะเหลือเกินเอ้ย เปลี่ยนดาบมาดูก่อนดาบนี้มันไม่ค่อยมีความมั่นใจนะ ดาบไหนดีนะ ดาบ มีแค่เนี้ยดาบแค่เนี้ย นี่ไงดาบมะเขือเทศ จิ้มหน้า เกือบเก็บ
เก็บเลยพี่คุณเก็บเลยให้เล่น
Jesus Jesus
ไม่ต้องให้เล่นเลย
Doors
เก็บเลยพี่คุณไม่ต้องให้เล่นเลย
dead Go destroy go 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 go
พี่คุณเก็บเลย พี่คุณเก็บหน่อยพี่คุณ เก็บหน่อยเร็วๆไม่ต้องให้เล่นเลย
แตกแตก แตกแตกด
เดี๋ยวเราไม่เก็บนะ
ิ
เดี๋ยวเราไม่เก็บนะ
จะไป
เล่นแล้วไม่เก็บนะ
แตกแตกแตกแล้ว
เล่นแล้วไม่เก็บนะ
อ้าว เลมอนเลมอนเลมอน
เล่นแล้วไม่เก็บนะอย่าให้เล่นพี่คุณเก็บไว้ลูก พี่คุณเก็บของเราไว้ลูก
เบ
พี่คุณเก็บเราลูก
เออ
พี่คุณ
เออโอเคนะครับ ก็สำหรับเกมนี้ก็ขอฝากไว้เพียงแค่เท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยครับ แล้วก็ bye